เพื่อนๆในเอฟเกม Battle Cat โอ้ยสล็อกมาขูดเฮ้ย เชื่อว่าอันกลางมันเป็นอันที่ดีนี่ ผมได้มาหนึ่งล้านผมไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันหรือผมอาจจะมีอยู่นานแล้วไม่รู้ดิ โอ้ว่าแต่แฮ่เอานี่ละ โอ้ยอย่างนี้ต้องเปิดหนึ่งร้อยห้าสิบเลย ได้แหละ อ่าตาแห่ว่าเธอรู้ ผมเคยมีไอ้ตู้แมวนี้อยู่อันหนึ่ง จำได้ โจได้หนึ่งล้านเยโยว่าเธอ ว่าแต่แห่ มีลดครึ่งราคาอยู่ด้วย อย่างนี้ก็หวาน จอเอียบเอียบออย อืมอัพอัพอัพเลย แล้วยิ่งผมมีสองล้านนะเนี่ย เอาไปเอาไป ทันละ โอ้โหหายไปล้านหนึ่ง ตัวนี้แล้วกันไม่รู้จะอัพตัวอะไรอ่ะ ไป โอ้ไม่ขาดห้าแสน เงา ไปเปิดเก้าครั้งหมดแล้วเปิดเก้าครั้ง มันการันตีเกลือนะ แต่ผมแค่กดขายทั้งหมดนะ ยกเว้นบางอัน เฮ้ยเฮ้ยมีลูกโฆษณาไม่ใช่ละ ไอตอนที่ผม เล่น Stumble Guys นี่แบบ โฆษณา สองรอบอะ เฮ้ยกดผิดโอ้มาสกิปปี้ ตัวอะไรมันมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ไม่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  พวกตัวจิ๋วๆนี่ แน่นอน ทำไมมันเป็นแท่งเล็กอย่างนี้ แน่ว ได้คืน เย่ no ที่เหลือก็ สี่แสน อี พี What the hell โอ้อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่ดีที่สุดในโลก ผมลอยได้เลย ตายแล้ว โอ้ยเล่นด่านนี้วะ นี้เราก็ได้ตัวนี้แบบเต็มกับตัวนี้แบบเต็ม เต็ม อาจจะมีอะไรดีขึ้น หรือก็อาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็คลายเอาอีกร้องไห้ไม่ใช่ ต้องเล่นแบบไม่มีเคสเพราะว่ามีเคสแล้วมันกดปุ่มเพิ่มเสียงไม่ได้ว่าแต่แฮ่ เฮ้ย พอเริ่มบ้านมันเหลือหนึ่งมันเลยเสกบอสหมาออกมา ว่าแต่แฮ่ นินจาวิ่งไป ไม่ทันเราคอยจริง ไม่มีโอกาสทันไม่ทันละ ได้อะไรอ่ะ ตาแมว อะไรคือห้าล้านหนึ่งล้านคืออะไร ผมไม่เคยตั้งใจทำแบบ แบบจริงจังเลยนะ เอาไปเก็บแมวต่อดีกว่า แมวพิเศษเหรอ ใช่นินจา อัพให้ตันไป มามันมันมันอัปเดตเหลือครึ่งราคานะ ไป โอ้ยไม่ไม่มาไม่ซื้อไม่ซื้อ bro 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 เสกนินจาเวลตันไปเลย ผมเชื่อมันจะต้องต้นเกมใหม่และโหดขึ้น อัปเกรดแล้วมันต้องมีอะไรดีขึ้น มันจะแย่ลงไม่ได้ มันตีเลสใช่ไหมโอเค อืมมันดีขึ้นจริงๆด้วยดูดิ ขนาดสามตัว แต่ตัวพวกนั้นจะไม่กระเด็นสักรอบหนึ่ง ก็กำลังเสริมอีกตัวหนึ่งไปช่วยละ ตาย easy เสกแค่นินจาสองตัว อาจจะมีตัวอะไรมา นั่นหมูบุรี หมูบุรี หมูบุรี เร็วรีบพังมาไป จะได้ไปรีบฆ่าหมูบุรี แค่นินจาเวลตันสองตัว กับปืนยิงอีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ต้องการหรอกจริงๆ แล้วก็ชนะ โยได้หนึ่งหมื่น อี อาร์ พี เฮ้ย อัพต่อ อัพต่อ ผมอัพต่อเลย ผมว่าผมต้องจัดเซตใหม่ ต้องเอาตัวนี้ออก มันไม่สำคัญหรอก ไปไปแทนซะ แมว แมว แมวแม่แม่แม่ไม่ใช่ โอ้โหค่าอัพอย่างแพง ก็เวอร์เวอร์มาได้ไปกันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามใครแล้วก็ติดตามช่อง Play ด้วยนะครับ โอเค ไป goodbye goodbye goodbye.